สวัสดีครับ วันนี้เรามาหารายได้ Online กันอีกวิธีหนึ่งก็คือการขายของสินค้าบน ebay เพื่อนๆที่ขาย ebay อยู่ที่ที่อยู่เมืองไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจัดส่ง เพราะว่าเงื่อนไขของ ยู เอส พี เอส เงื่อนไขการจัดส่งมีราคาจากต่างประเทศเนี่ยแพงขึ้น เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องการทำ Dropship กันนิดหน่อย การทำ Dropship เนี่ยคือการขายสินค้าที่เราไม่ต้องมีสินค้า อยู่ในมือ ตามที่ เพื่อนๆ คุยกันเนี่ยว่า ebay จะมีการตรวจสอบเรื่องการทำ Dropship มากขึ้น ผมอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่าการทำ Dropship กับการสั่งซัพพลายเออร์ผลิตมันต่างกันนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ebay เนี่ยยอมรับการสั่งซัพพลายเออร์ผลิต เพราะว่าคนทำธุรกิจเขารู้ดีว่าคนชำนาญการผลิตไม่ใช่คนที่ชำนาญทางการขาย แต่คนที่เอาสินค้ามาขายเนี่ย seller บน ebay เนี่ย ebay เนี่ยเขาต้องการที่จะให้คนทำที่เป็นมืออาชีพ มีการกลั่นกรองซัพพลายเออร์อย่างดีเพื่อความปลอดภัยของผู้ซื้อ เพราะที่อเมริกาเนี่ยเขาคุ้มครองผู้ซื้อเป็นหลัก เงื่อนไขการคืนเงินเนี่ยเขาเข้าข้างลูกค้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเขาจะป้องกันเรื่องนี้ก่อน เราจะต้องคัดกรองซัพพลายเออร์ดีๆ ในการที่จะส่งสินค้าให้เรา เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราคัดกรองไม่ดีเนี่ยเราจะไม่เจอผู้ผลิตโดยตรง เราจะเจอเหมือนยี่ปัวซาปัวมาขายเราอีกต่อหนึ่ง แล้วการจัดส่งมันจะเป็นทอดๆ แล้วความรับผิดชอบของที่ไม่ใช่ผู้ผลิตเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่ากับผู้ผลิตจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าวิธีไหนที่เราจะคัดกรองซัพพลายเออร์เพื่อที่จะส่งสินค้าให้เราได้อย่างมีประสิทธิภาพและ ebay ยอมรับคนอเมริกันก็เหมือนกัน เขาทำ Dropship เหมือนกัน เพราะว่า Dropship จากจีนเหมือนกัน เว็บที่ Dropship กันมากที่สุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ aliexpress เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีดูสินค้าใน aliexpress เนี่ย ดูว่าซัพพลายเออร์คนไหนน่าเชื่อถือ แล้วก็เลือกสินค้าแบบไหนที่จะมาขายบน ebay กัน โอเค เรามาเริ่มกันเลย วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นี้จะเป็น Thanksgiving แล้วก็คริสต์มาส แล้วก็ปีใหม่ก็ตามมา นี่คุยเรื่องการ วิเคราะห์สินค้ากันนิดหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงการให้ของขวัญ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราจะไปเลือกเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวแนวนี้ การตัดสินใจซื้อของคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยการตัดสินใจซื้อเรื่องความจำเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยเขาจะคิดมาก และช่วงเวลานี้เนี่ยสินค้าที่เหมาะที่สุดคือสินค้าที่ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ เพราะเขาจะให้ของขวัญกันเอาแค่ความพอใจ เพราะฉะนั้นสินค้าที่มีความพึงพอใจ ถ้าวิเคราะห์ก็น่าจะซื้อให้เด็ก ซื้อวันเกิด ซื้อให้สัตว์เลี้ยง ของขวัญปีใหม่ ของขวัญคริสต์มาส ถ้าดูแล้วเนี่ยการซื้ออะไรให้คนอื่น คนแรกที่คิดเนี่ยในช่วงคริสต์มาสน่าจะเป็นคนในครอบครัว คนในครอบครัวสิ่งที่จำเป็น ที่ผมรู้สึกได้ของคนที่นี่ก็คือให้เด็กให้ลูกหรือให้หลานในวันคริสต์มาสเพื่อสร้างความประทับใจ นั้นเราก็น่าจะคิดว่าให้เด็ก นั้นวันนี้เรามาดูการ ซื้อของเล่นการหาสินค้า Dropship ที่เป็นของเล่นมาขายใน ebay กันแล้วกัน แล้วก็มาที่หมวดของ Toy Toy ถ้าอย่างนี้มันก็ดูกว้างไป อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเราทำเนี่ยควรจะทำตลาดที่อเมริกา เพราะเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็การจัดส่งที่ที่ aliexpress เนี่ยมี warehouse อยู่ที่อเมริกา เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดอีกทีนึงว่า ซัพพลายเออร์รายไหนที่มี warehouse ที่อเมริกาจริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ตอนนี้เรามาเลือก ship from ก่อน ก็เอาอเมริกา ถามหน่อยว่าอายุเกิน สิบแปด หรือเปล่า โอเคเกิน ที่เรามาดูทั้งหมดนี้ก็คือ warehouse อเมริกา อีกอันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเนี่ย เราต้องดูสินค้าที่มีคนสั่งซื้อจำนวนมาก โอเค แล้วก็มาคลิกตรงที่ order เขาก็จะเรียง order จากมากไปหาน้อย อย่างอันนี้ขายไปแล้ว เก้าพัน นี่ขายไปแล้ว สามพัน นี่ขายไป สามพัน นี่ขาย สองพัน จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย แล้วก็มาดู อันนี้มี e-package อันนี้เป็น no e-package นี่ e-package อันนี้เป็นรูปแบบของการจัดส่ง จริงๆแล้วเนี่ย e-package เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีผลกับ warehouse ที่อเมริกามากนะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าชิ้นนี้กันว่าเป็นยังไง วิธีดูซัพพลายเออร์เนี่ย ก็ดูโดยการเรามาเลือกก่อนที่อเมริกา แล้วดู อันนี้ค่าจัดส่ง เก้า เหรียญ เราก็สามารถที่จะกลับไปเลือกได้ว่า ลองดูนะว่าเราจะเลือก free shipping ว่าจะมีกี่ราย เราอาจจะเลือก สี่ ดาวขึ้น ดูว่ามีกี่ราย แล้วก็ Dropship เนี่ยควรจะเลือกสินค้าที่ราคาบวกกำไรได้ สิบ เหรียญถึง ยี่สิบ เหรียญขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดดูว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเราจะบวกกำไรสักกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าอันนี้เนี่ย สี่สิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ห้า เหรียญ ห้า เหรียญเนี่ยเราดูว่าคุ้มหรือเปล่า ถ้าคุ้มก็โอเค หรือเราก็สามารถที่จะไปดูบน eBay ได้ก่อนว่าโอเค สินค้าชิ้นนี้เขาขายกันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีขายบน eBay ไหมในราคาเท่าไหร่ แล้วก็ก๊อปมา เก้าสิบเจ็ด เหรียญ เก้าสิบเจ็ด เหรียญ ห้าสิบเก้า เหรียญ หกสิบสี่ เหรียญ อันนี้ที่ลงขายอยู่ เดี๋ยวเรามากรองดูว่าที่บน eBay ที่ขายได้เขาขายกันราคาเท่าไหร่ ก็ไปเลือกที่ Sold Item ก็ขายอยู่ที่ สิบห้า เหรียญ อันนี้ก็หนักไป อันนี้ สี่สิบสอง เหรียญ ซึ่งมันเหมือนกันเลย สี่สิบสอง เหรียญ อันนี้ Top Rate แล้วดูวันที่ที่ขาย วันที่ที่ขาย อันนี้คือขายไปเมื่อ สองพันยี่สิบ เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้ว สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้เดือนนี้เพิ่งขายไป อันนี้ถือว่าขายสินค้าที่ โอ้ อันนี้ขายได้ร้อยกว่าเหรียญด้วย เพิ่งขายไปด้วย Free Shipping ส่งจากฮ่องกง ก็ยังขายได้ พอเรามาดูแล้วสินค้าเนี่ยเขาขายกันอยู่ร้อย อ่ะสี่สิบ แต่ดูใน aliexpress เนี่ย สามสิบเก้า เหรียญ มันก็ เหนื่อยอยู่พอสมควร ถ้าเรา เราลองสั่งซื้อดู อ๋อ มันมีหลายแบบ ลองดูแบบนี้ ชิป อเมริกา สามสิบเก้า เหรียญ ลองสั่งดู จะ สามสิบเจ็ด เหรียญ สามสิบเก้า เหรียญลบ discount สี่ เหรียญ สามสิบเจ็ด เหรียญ สามสิบเจ็ด เหรียญ สี่สิบห้า เหรียญ ก็ยังพอได้อยู่ เพราะสินค้ามันไม่มีความเสี่ยง มันสินค้าที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย จริงๆเราขายราคาสูงกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าการทำ keyword ของเราอ่ะ อย่างเรา เอ่อ เรามาคุยเรื่อง keyword กันนิดหน่อยแล้วกัน สมมุติว่าเราจะใช้ wood สาม ดี ใช้ wood สาม ดี ใช้ keyword ตัวนี้ในการค้นหา อ่ะ wood สาม ดี ตัวต่อ ลองดูว่า ราคาเท่าไหร่กัน เนี่ย ราคาสิบเหรียญ สิบสอง เหรียญ แต่ว่า มันเป็นแบบธรรมดามาก นี่ สิบห้า เหรียญ เราจะลองดู sold item เนี่ย ยี่สิบเอ็ด เหรียญ หรือไม่ ที่มีความเสี่ยงน้อย เราก็ไปหา ที่ผมคิดได้ตอนนี้เนี่ย ก็คือเราก็ไม่ต้องหาสินค้าที่ซับซ้อนมาก เราก็ลองดูอันนี้นะว่า เอ่อ เราก็ไปกลับไปหา ดูกันว่า ถ้าเราไม่เอาสินค้าที่ราคาแพงมาก อย่างเขาขายอยู่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ เราไปดูว่า ใน aliexpress เนี่ย เขาขายกันอยู่เท่าไหร่ เราก็ ลองมาดูว่า คอย แล้วก็ Wood สาม ดี ตัวต่อ Wood สาม ดี Warehouse อเมริกา เรียงออเดอร์ เราเอาราคาสัก เราเอา maximum หนึ่งเหรียญถึง ยี่สิบ เนี่ย อันนี้สิบ เดี๋ยวดูอันนี้นะ อันนี้ก็น่าสนใจ มีเป็นวิดีโอด้วย อ่า อันนี้ จะมาเลือกดูราคาสิบห้า อันนี้สิบเจ็ด อันนี้ขายสักยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าได้ ได้สิบเหรียญ อย่างเงี้ย ราคาที่ไม่สูงมาก แล้วเราได้กำไรพอสมควร แล้วก็เสี่ยงน้อย ยอดขายก็ เดี๋ยวเราไปดูว่า ออเดอร์ เรียงออเดอร์ อันนี้พันกว่า เนี่ย อย่างเงี้ยก็โอเค ขายได้ อย่างนี้ก็ซัพพลายเออร์รายนี้ก็ขายได้ เนี่ย อย่างเนี้ย เนี้ย เด็กจะชอบ เพราะว่ามันเด็กอเมริกันเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะซนๆลุยๆหน่อย มันก็จะชอบสไตล์นี้ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกสินค้าและก็เลือกซัพพลายเออร์ ที่สำคัญเนี่ยอยากจะฝากเรื่องการวิเคราะห์สินค้า อย่างการวิเคราะห์สินค้าเนี่ย อย่างสินค้าตัวเดียวกันเนี่ย อยากจะให้มองถึงหลายๆด้านของสินค้าว่าสินค้าเนี้ยเราไปขายกลุ่มไหน เราใช้ keyword แบบไหน ให้มันตรงกับกลุ่มค้นหา มันก็จะได้ผลมากกว่า จริงๆราคาสินค้าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่มาซื้อเนี่ย เขาซื้ออยู่ เขาเห็นอยู่หน้าตาอันเดียวตรงที่เราทำ keyword ให้เขาได้เจอแค่นั้นเอง ถ้าเขาไปเจอสินค้าที่ถูก เขาก็ซื้อได้ถูก แต่มาเจอสินค้าของเรา สมมติว่าเราลงขายแพง เขาก็ซื้อตัวนั้นอยู่ดี เพราะก็ไม่ได้เห็นสินค้าที่มาเรียงกันอยู่บนตลาดที่เหมือนกับระบบออฟไลน์ให้ให้เห็น เพราะฉะนั้นการทำ keyword เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึง เอ่อ เคยคุยอยู่ในการ เอ่อ นัดสัมมนากับเพื่อนๆบ้างแล้ว ตอนที่ผมกลับเมืองไทยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เอ่อ ตอนนั้นผมหัดขาย eBay ใหม่ๆ ก่อนหน้านั้นผมขาย Amazon แต่ผมเห็นเพื่อนๆที่เมืองไทยเนี่ยขาย eBay กัน ผมก็ลองมาขาย แล้วก็เริ่มแรกคือก็คือ Amulet เอ่อ จำได้ว่าที่เอามาขายเนี่ยเป็น เอ่อ เครื่องราง เครื่องรางกับพระเนี่ยมันต่างกัน อาจจะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกัน ตอนนั้นเนี่ยผมเอาขุนแผนจากท่าพระจันทร์ เพราะมีความคิดว่า เครื่องรางหรือเครื่องนำโชค เครื่องรางเนี่ย ถ้า amulet เนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยที่เพื่อนเขาคุยคุยเขาคุยกันเนี่ย amulet เนี่ยจะขายอยู่ที่มาเลเซีย สิงคโปร์ จีน ฮ่องกง อะไรประมาณนี้ แต่ที่ผมคิดเนี่ยให้แตกต่างออกไปก็คือ ขายนักพนัน เพราะว่าผมเปิดที่อเมริกา นักพนันคือคนที่เสี่ยงโชค วัตถุเสี่ยงโชคของคนที่ไม่นับถือศาสนาหรือคนที่ไม่เคร่งศาสนาเนี่ย ก็คือวัตถุนำโชค อาจจะมีก้อนหินก้อนหนึ่งที่เขาดูแล้วสวย หรือว่าดูเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาจับมาห้อยคอ หรือเขาหยิบอะไรมาบางอย่าง แล้วเขาอธิษฐานแล้วเขาโชคดีอะไรนี้ ก็คือสิ่งนำโชคของเขา ผมก็เลยเอาขุนแผนเนี่ย มาทำตลาดอีกแบบหนึ่ง ก็คือนักการพนัน ผมก็มา search ใน eBay ว่านักพนันเนี่ยเขาใช้อะไรกัน และมี keyword อะไรบ้าง ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าผมดูนะ รู้สึกตอนนั้นผมจะใช้ Lucky of Casino Lucky กับ Casino แล้วกัน ลัค อันนี้ขึ้น Lucky Dragon Dragon Casino Last Wallet Lucky ลองดู Lucky Casino เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย อย่างเงี้ย มันเป็นแค่ใบ อะไรนะ จำไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่าใบอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นสี่แฉก อันนี้คือสิ่งนำโชคของเขา แล้วดูเนี่ย มันจะสู้ เนี่ย อย่างเงี้ย ดูดูแล้วมันสู้ขุนแผนไม่ได้เลย หรือว่าดูแล้วมันไม่ขลังพอ อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเอามาขายในในนี้ เพื่อนๆที่ขายกันอยู่เนี่ย ขายกันอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ขายให้ฮ่องกงหรือสิงคโปร์หรืออะไรเงี้ย บางทีก็ไม่ถึง ยี่สิบ เหรียญซะด้วยซ้ำไป ผมว่ามาลงขาย แปดสิบเก้า เหรียญ ขายได้ แปดสิบเก้า เหรียญ อย่างเงี้ยมันหมายถึงการ เรา สินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยในมุมมองของ คนอีกคนหนึ่งเนี่ยที่จะไปทำอะไรเนี่ยมันก็ได้มูลค่าที่ มากขึ้นที่จะไปใช้ในต่างประเทศ มันก็เหมือนกับเราเสิร์ฟไอเดียให้เขาไปด้วยแล้วกันว่าอันเนี้ยเอาไปทำอะไรได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมี ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน Online คลิปหน้าอาจจะทำ คลิป eBay มากขึ้น โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ